สวัสดีค่ะ วันนี้มีภารกิจใหม่ตัดเตยหอม <laughs> เตยมันค่อนข้างเยอะแล้วมันก็อะไรอะ เหมือนออกนอกอาณาเขตนะคะ เมื่อก่อนเราเคยให้เขาอยู่เป็นแถว เขาก็จะออกไป แล้วตรงกลางก็จะว่าง แตกแถวแตกกอ อันนี้พาไปให้ดู <laughs> อันนี้ค่ะ มันจะว่างตรงกลาง ก็มีต้นเล็กๆอะไรเงี้ย เอาไปขยายปลูกริมน้ำ อันนี้ก็จะใหญ่มาก <laughs> ใหญ่มาก แล้วต้นเขาก็จะเอ็นมานะคะ อันนี้ค่ะ <laughs> อันนี้ค่ะ มันก็จะเอ็นมา ก็ล้ม เราก็ไม่ได้ตัดใบให้เกิดประโยชน์ ใช้ประโยชน์อะไรเยอะแยะ ก็เลยจะตัดแต่ง อันนี้ก็เบียดพริก พริกเอ็นละ <laughs> อันนี้ค่ะ แต่ให้เขาสวยงาม ไม่ได้หมายถึงให้เขาตายนะคะ ให้เขาสวยงาม อยู่เป็นที่เป็นทาง จริงๆต้นอ่อนอะขายได้ แต่ว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนั้น แล้วก็มันต้องใช้น้ำ การที่เขาจะงดงามได้อย่างเงี้ย ก็ใช้น้ำพอสมควรนะคะ เป็นน้ำในครัวเรือน แต่ถ้าปลูกเพื่อธุรกิจก็จะไม่พอ น้ำจะไม่พอใช้ เนี่ยค่ะสวยๆ น่าทำขนมมากเลย โอ้ ขี้เหล็ก ถ้าคนชอบนี้ก็น่าจะอร่อย <laughs> เตยกับขี้เหล็กหอมกับขมอยู่ด้วยกัน <laughs> ขี้เหล็กเขาไม่ได้เหม็นเขาหอม เอ้ยเขาปกติ โอเค อ๋อ นี่มีพริกขึ้นด้วย พริกโดนน้องเตยเบียดอยู่ อันนี้ก็พริก พริกเยอะค่ะ เพราะว่านกเขากินแล้วเขาก็ถ่ายแถวนี้แหละ ต้นใหญ่มาก นี้เราเพิ่งตัดไป ต้นสูงมากค่ะ สูง2 เมตร <laughs> ก็เลยตัด ตัด ตัด ตอนนี้ยังไม่แตก จะเป็นกิ่งๆเงี้ย ก็เริ่มแตกแล้วค่ะเนี่ย เริ่มแตก แต่ก็มีอยู่นะคะเนี่ย มีข้างบนสุดแขนเลย พริก อันนี้จะเป็น ต้นม่อนไข่หรือต้นอะไรนะ ละมุดอินเดีย เริ่มสูงแล้วตรงนู้นมีอยู่4ต้นในสวนอีก2โอ้ตรงนี้ก็เหมือนกัน พริก แล้วจริงๆต้นนี้ก็สูงเกือบ2เมตรค่ะแล้วเราก็ตัด เขาก็จะเริ่มแตกยอดเขาไม่ได้ตายนะคะต้นเขาก็จะใหญ่ขึ้นไปแค่นั้นแหละ เราก็จะตัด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 แต่บางทีก็ไม่ได้ตัด อันนี้ปล่อยแบบสูงมากเลยต้นนี้ สูงไปถึงนี่เลย เวลาเก็บทีได้เยอะมากอะค่ะ อันนี้ปล่อยเหี่ยวแห้งคาต้น หล่นละ อันนี้ค่ะ เหี่ยวแห้งคาต้นเลย โอเค อันนี้ต้นทุเรียนทุเรียนที่เพาะเมล็ด รู้สึกซื้อมาปลูกแล้วตายหมดต้นนี้น่าจะรอดมั้ง สักพักใหญ่แล้ว โอเค สวัสดีค่ะวันนี้เริ่มต้นที่เตยจบที่ทุเรียน